ก็ถือว่าน้องให้แม่นอยู่สิบหกงวดติด
สิบหกงวดติด
สิบหกงวดติดติดไม่มีหลุดหกงวดติดติดไม่มีหลุดนะคะ
อืม
แต่ทีนี้น้องโตขึ้นน้องก็ให้ถูกประมาณสองงวดแล้วก็หนึ่งงวดแล้วก็หลุดไปอย่างเงี้ย
อืมไม่ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ ก็มี ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
เข้าเข้าสองหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งแบบนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหม น้องแอนฟิวก็ให้เหมือนเดิมของเขา
ให้เหมือนเดิม
มีเลขอะไรนะเขาว่าเลขอะไรนะ เลขฝันหรือว่าเลขอะไรนะ
น้องแอนฟิวเหรอคะ
เออเลขอะไรเขาเรียกเลขอะไรนะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มณีชาแนล
ค่ะ
นะครับ คุณยายของ
ตาน้องแอนฟิว
น้องแอนฟิว
ค่ะ
อ่ะเมื่อนี้มีโอกาสได้มาพ้อกัน
ยายอะไรนะ
คุณยายยายแยะ
ยายแยะ
บอแมน
ยายก็
ยายแจ๊ะ
ยายแจ๊ะ
โอ้ซื้อแจ๊ะ <laughs> เอา
หลังจากเราที่ไม่ได้ไปตามน้องแอนฟิวเนาะก็หลายงวดหลาย
อ่า
week หลายเดือน นะครับเป็นไงเนาะน้องแอนฟิว
น้องแอนฟิวก็ให้ทุกงวดค่ะ แต่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้าง
น้อง
นะคะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
อืม ครับ
ปกติเพราะว่าน้องเขาโตแล้ว
อืม
น้องห้าขวบแล้วก็ก็โตขึ้นอยู่ ทีนี้ก็
ครับ
ก็ถือว่าน้องให้แม่นอยู่สิบหกงวดติด
สิบหกงวดติด
สิบหกงวดติดติดไม่มีหลุดนะคะ
อืม
แต่ทีนี้น้องโตขึ้นน้องก็ให้ถูกประมาณสองงวดแล้วก็หนึ่งงวดแล้วก็หลุดไปอย่างเงี้ย
อืมไม่ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อน
ค่ะ ก็มี ไม่ติดต่อเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
เข้าเข้าสองหลุดหนึ่งเข้าสองหลุดหนึ่งแบบนี้เนาะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหม น้องแอนฟิวก็ให้เหมือนเดิมของเขา
ให้เหมือนเดิม
มีเลขอะไรนะเขาว่าเลขอะไรนะ เลขฝันหรือว่าเลขอะไรนะ
น้องแอนฟิวเหรอคะ
เออ เลขอะไรเขาเรียกเลขอะไรนะ
น้องเขียนให้ตลอดน้องไม่
น้องเขียนให้
จ้ะ แต่เลขน้องฝันน้องก็มีนะน้องก็ให้ถูกนะ เคยให้ถูกอยู่เลขฝัน
อืม
ค่ะ
น้องแอนฟิวนี่เป็นเลขมีเส้นเนาะเด็กมีเซนส์
จ้ะน้องมีเซนส์เป็นเด็กพิเศษนี่แหละคนหนึ่ง
อืม
นะคะแต่ก่อนก็พามาที่ เอ่อ ที่อะไรนะหลักกิโลเก่า บ้านตึมอ่ะบ้านตึม น้องก็ให้ถูก ค่ะ
และสองงวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
น้อง
หลุดค่ะหลุด
หลุด
แต่ถือว่าน้องเก่งอยู่ให้เลขเบิ้ลหน้า เหมือนรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งก็เบิ้ลสามสามหกเนาะน้องให้ห้าห้าศูนย์หกแปด ค่ะก็ถือว่าน้องยังให้เบิ้ลอยู่
ครับ
ค่ะ ถือว่าหลุดไป
แล้ว หนึ่งสิงหา น้องเขียนให้หรือยังเนาะ
น้องเขียนให้แล้วนะคะน้องเขียนให้แล้ว
เขียนใส่ลงดินหรือว่าเขียนใส่กระดาษเหมือนเดิม
อันนี้แม่น้องอ๋อน้องกดเครื่องคิดเลขให้ตา
อืม
อันนี้ตามที่ตาพูดให้ฟังนะ
ครับ
ตาพูดให้ฟังว่าน้อง ให้กับเครื่องคิดเลข เอาเครื่องคิดเลขมาตาเอาเครื่องคิดเลขมา เขาก็กดกดกดประมาณ สามตัว ค่ะสามตัวน้องให้สามตัวนะคะ
น้องแอนฟิวกดให้เนาะสามตัว
ค่ะ แต่ทีนี้อันนี้พูดก่อนเนาะ อ่าทีนี้เขาไปซื้อชุดนักเรียนรองเท้า ทีนี้คุณตาเอาคุณปู่กับคุณย่าโทรวิดีโอคอลมาจากกรุงเทพ ก็ถามน้องแอนฟิวว่าได้ของหรือยังน้องแอนฟิวได้แล้ว ทีนี้เขาก็วิ่ง วิ่งไปเก็บรองเท้ามาแล้วมันมีเบอร์ รองเท้ามันมีเบอร์มันมีเลข น้องก็บอกกับคุณปู่คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวหนูจะให้คุณปู่คุณย่าเขาก็บอกหนึ่งสามสองเลขรองเท้าหนึ่งสามสอง
อืม
อันนี้คือน้องบอกนะ แต่น้องเขียนให้นะมีอีกสามตัว
อืม
น้องเขียนให้อีกมีสามตัวแปดเจ็ดสี่ นะคะ
แปดเจ็ดสี่
ค่ะอันนี้คือน้องกดในเครื่องคิดเลขให้นะคะแปดเจ็ดสี่
วันนี้น้องไม่ได้เขียนให้แต่กดตัวเลขให้เนาะ
ค่ะกดตัวเลขให้ไม่ได้เขียนลงดิน ไม่ได้เขียนลงพื้นนะคะ
แปดเจ็ดสี่ใช่ไหม
ได้แปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่กับเครื่องคิดเลข
อืม
ค่ะกดกดกดสองรอบก็ได้ตัวเดียวกัน
หนึ่ง
อืม
นะคะสองรอบนะคะ
แล้วหนึ่งสามสองน้องเห็นอยู่ที่
รองเท้าเ
ร
ร
พราะว่า
องเท้า
รองเท้า
ไปซื้อรองเท้ามา
อืม
ทีนี้คุณปู่คุณย่าเขาก็วิดีโอคอลมาคุยเนาะ ว่าได้ไปซื้อชุดซื้ออะไรได้หรือยังอะไรเงี้ยน้องบอกว่าได้แล้ว ก็เลยวิ่งไปเอาไอ้รองเท้ามาให้คุณปู่คุณย่า
ครับ
ค่ะคือเลขรองเท้าเดี๋ยวหนูจะให้คุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ
อันนี้คือเป็น
หนึ่งสาม
แนวทางของน้องแอมฟิวเนาะ
ค่ะ
หนึ่งสามสอง
กับแปดเจ็ดสี่
แปดเจ็ดสี่
ค่ะ
ครับผมแล้วแล้วของ
นะ เราไม่ได้ตามหลายงวดเนาะ
ของของ ของคุณตาน้องแอมฟิวเป็นไงบ้าง
ของคุณตาน้องแอนฟิลบอก
ครับ
งวดเมื่อกี้คุณตาฝันแม่นมากค่ะแตกสามตัวตรงเลย
อืม
หืม
งวดงวด
สามสามหก
งวดที่ผ่านมา
ค่ะ แตกสามตัวตรงๆนะคะ
แปด
ฝัน
แปดสามหก
สามสามหก
โอ้สามสามหกโอ้สามสามหกก็ตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ ตรงๆค่ะตรงๆเลย
แตกสามหก แตกสาม
แตกสามตัว
แตกสามหกเออ
สามหกเออ
แตกสามสามหกสามตัว
แตกสามสามหก ได้ยินแตก
แตก
ค่ะ
เป็นแปด
เออแตกสามตัว
<laughs> เออ สามสามหกตรงๆเออ
ได้ยินแตกเป็นแปดเฉยเลย
อ่า
อ๋อเหรอ
เออ
อ๋อ
เอาคนแก่หูไม่ค่อยดี อ่ะ
ถูกสามตัวตรงเลย
สามตัวตรงค่ะได้หมื่นกว่าบาท
อืม ฝัน
ฝัน
เลขฝัน
จากฝันเลยค่ะ
คุณตาน้องแอนฟิว
ค่ะ ได้จากฝันฝันแม่นนะคะฝันเห็น ทะเบียนรถ
อืม
สามสามหกแล้วทีนี้ก็ มาดูทำนายฝันอีก พอดีทำนายฝันมันมีสามสามหกอ่ะ ตรงกันพอดีเลยทีนี้แกก็เลยได้อยู่สี่สิบบาทสามตัว
อืม
ค่ะตรงๆ
สี่สิบบาทก็ได้
หมื่นกว่าบาทเนาะ
อ๋อหมื่นกว่าบาทเนาะ
เกือบสองหมื่นนะค่ะ
อืม
แล้วงวดนี้คุณตาก็ฝันแล้ว
งวดนี้คุณตาฝันหรือยัง
ฝันแล้วค่ะฝัน
ฝันแล้วเนาะ
ค่ะฝันแล้ว ฝันว่ายังไงเนาะคุณตา
ใครคุณ
ฝันฝันฝัน
แอนฟิวน่ะลืม
ฝันว่ายังไงคุณคุณตาน้องแอนฟิวได้เล่าให้ฟังหรือยัง
อ๋อ คุณตาน้องแอนฟิวฝันว่าอย่างนี้นะคะฝันตรงงวดเลยเนาะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ฝันว่ามีนักท่องเที่ยว ให้พาขึ้นเนินสี่ร้อย
อืม
เป็นผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงให้ให้ขับรถ ขับรถของตาแอนฟิลเนาะทะเบียนรถไทเกอร์นะมันออกบ่อยมาก
อืม
ห้าศูนย์เก้าสามถ้าจำไม่ผิดนะ ทะเบียนรถของตาแอนฟิลอะห้าศูนย์เก้าสามแต่ทีนี้ คุณตาแอนฟิลก็ขับรถของตัวเองแต่ไม่ใช่ทะเบียนตัวเองมันจะเป็นทะเบียนอีกตัวหนึ่ง ทะเบียนเก้าสองแปด ของตาแอนฟิลนะ แล้วก็ทะเบียนของ ผู้หญิง ที่ให้ขับรถพาขึ้นเนินน่ะก็จะเป็นทะเบียนแปดเก้าหก ค่ะ
อืม หมายถึงฝันว่า
มีมีผู้หญิง มีนักท่องเที่ยวอะเนาะ
อืม
ให้พาขึ้นเนินสี่ร้อย
อืม
แล้วคุณตาก็ขับรถของคุณตาเองไทเกอร์
อ๋อ
ทะเบียนรถของแกจริงๆก็คือห้าศูนย์เก้าสามมันออกบ่อยมากทะเบียนรถคันนี้แต่พออ่ะคุณตาแอนฟิลขับ
อ๋อ
มันไม่ใช่ทะเบียนของแกมันจะเป็นทะเบียนเก้าสองแปดอะ
อืม ในในความฝันเนี่ยเป็นทะเบียนอื่น
ในความฝัน ใช่ค่ะในความฝัน
แต่ทะเบียนจริงๆนี่สามศูนย์
เก้าเอ่อห้าสามเก้า ห้าเก้า
ห้าเก้าสามห้า เห็นมีศูนย์ด้วยเมื่อกี้
จำไม่ได้อ่ะมันอยู่ในนี้แหละ
แต่มันไม่ตรงกับทะเบียนที่ฝัน
ไม่ไม่ตรงอ่ะไม่ตรง
อืม
ค่ะไม่ตรง มันจะเป็นทะเบียนเก้าสองแปดในฝันนะ
อ่ะ ในฝันเป็นเก้าสองแปด
ค่ะ แต่รถของตาแอนฟิลคือตอนนี้เรื่องจริงก็คืออยู่อู่
อ๋อ
ไปซ่อมนะคะเสียบ่อยแต่ก็ออกบ่อยเหมือนกัน
ออกบ่อย
อ่ะโจตัวเลขให้ เอฟ ซี เลยเดี๋ยวเอฟ
อ่ะ
ซี จะงง
เดี๋ยวจะงงเป็
เนาะเดี๋ยวจะงงพูดไปก็
อืม
นสอง
งงเนาะ
อ่าเดี๋ยว
งงไป
ค่ะ
ต้องต้องอธิบาย
ค่ะ
นี่เอา สำหรับของน้อง เอ็ม ฟิว ก็คือหนึ่งสามสอง
ค่ะ
แปดเจ็ดสี่ ส่วนของคุณตา เอ็ม ฟิว ก็คือเก้าสองแปด
เก้าสองแปด
แปดเก้าหก
ค่ะ
อ่ะพี่น้องจดไว้เด้อ
อืม
แปดเก้าหกก็คือทะเบียนของผู้หญิงเนาะที่เขาขับรถขึ้น
ครับ
อ๋อ
ไปด้วยที่เนินอ่ะ คุณตาก็เลยเอามาลงด้วย
อืม
เป็นตัวกันนะคะ
ครับอ่าจดแคปไปเลยเด้อสำหรับแนวทาง น้อง เอ็ม ฟิว แล้วก็คุณตาน้อง เอ็ม ฟิว นะครับ
ค่ะ เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี เนาะ
ครับเผื่อได้โชคสามตัวอีกเนาะ
อย่าจริงจังเยอะนะคะ
อืม
ค่ะ
บ่ถือก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ
อ้าวเป็นเป็นแนวทางนะครับ
ค่ะมีผิดมีถูกมีเข้ามี
ค่ะ
เป็นแนวทาง
ไม่เข้ามีหลุด
ครับผม
มีไม่หลุดเนาะ
ครับ
ธรรมดานะคะ
อ่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นเรื่องความฝันเนาะเป็นแนวทาง
โอเคครับมักชอบจังค่อยเอาเนาะบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วพันๆเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขของอ่าน้องแอนฟิวแล้วก็คุณตาของน้องแอนฟิวนี่เมื่อก่อนนี่เข้าติดต่อกัน
ค่ะ แมนค่ะ บ่อย
อ่าโดยเฉพาะของน้องแอนฟิวนี่เมื่อก่อนนี่เข้าถึงสิบหกงวดติดเนาะ
สิบหกงวดติดค่ะ
อ่าสิบหกงวดติดมาพักหลังๆก็
น้องห้าขวบเอง
มีหลุดมั่งนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนของคุณตาก็ฝันแม่นดูประจำเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อ่าขอบคุณ มณีชาแนลนะครับคุณยายของน้องแอนฟิวนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ